พวกคุณหันมาเจอกันครับผม
รู้สึกไม่ไว้ใจเพราะเราเป็นผู้หญิงแล้วก็มาพร้อมกับเด็กด้วย
โอเค พวกพี่เป็นโจรหรือเปล่า คุณวิโอเลตครับคุณเหมือนจะพยายามถอยครับแล้วคุณเหมือนไปเหยียบกับอะไรบางอย่างครับมันดังแกรบ
เฮ้ยใครอะ เฮ้ยหยุด วางอาวุธลง ทุกคนเลย น้ำจิ้ม
ครับกลับมาแล้วครับกับ role&Roll เย้ กลับมาพร้อมกับ GM ตาตั้มนะครับผมนะครับแล้วก็
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เขากลับมาแล้ว เขากลับมาต้องดูอะไรจากเขาแน่นอนพี่ชวน
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีต้องเลยวะ
เกมนี้มีเจมคนเดียวนะครับ
สามคน
ไอ้นักแสดงนี่ไม่เกี่ยวนะครับ
เป็นผู้เล่น
อาพี่ปีก โอปอ คุณตรงตรงครับพี่วัดนะครับโอเค
เป็นซอมบี้ป่ะวันเนี้ย
ครับ
ไม่เป็นค่ะ
วันนี้เราจะมาเล่นธีม Zombie Apocalypse นะครับ โดยจะอิงมาจากซีรีส์หรือว่าเกมเรื่อง Last of Us นะครับผม โดยที่เนื้อเรื่องที่ตั้มเอามาเล่นในวันนี้จะเป็นเนื้อเรื่องที่แต่งล้วนๆนะครับ ถ้าสมมติว่าไม่ตรงกับในหนังยังไงก็ตามเนี่ยขออภัยด้วยนะครับผม โอเค อันนี้ก็จะให้ทุกคนตั้งชื่อตัวละครแล้วก็คิดถึงภูมิหลังประวัติ
Character และ background ตัวเอง
ลักษณะนิสัยบุคลิกภายนอกภายในนะครับผม เมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว โลก ได้เจอกับโรคระบาดของเชื้อไวรัสมันเป็นเชื้อราปรสิตที่ชื่อว่าคอร์ดิเซป ผู้ติดเชื้อจะมีอาการคลุ้มคลั่ง และเริ่มกัดกินมนุษย์ด้วยกันเองหรือที่เราเรียกมันว่าซอมบี้ พวกมัน ได้ฆ่าชีวิตของประชากรของโลกไปมากกว่าครึ่ง ผู้ที่เหลือรอดอยู่ ต่างพากันหลบหนีไปยังเขตกักกันแต่เขตกักกันก็ไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัยเสมอไป ผู้คนถูกกดขี่ใช้แรงงานเยี่ยงทาสอาหารไม่เพียงพอตอนนี้พวกคุณอาศัยอยู่ในรัฐจอร์เจียนั่นทำให้พวกคุณสองคนครับตัดสินใจหนีออกมาข้างนอกพวกคุณเดินเร่ร่อนไปเรื่อยๆทั้งหาอาหารและที่พักอาศัยเมื่อคืนก่อนคุณตัดสินใจเข้ามานอนในซูเปอร์มาร์เก็ตร้างแห่งหนึ่งตอนนี้เป็นเวลาตอนเช้าคุณเห็นว่ามันมีแสงลอดผ่านกระจกที่แตกร้าวเข้ามาในห้างบ้างก็ลอดผ่านไม้กั้นประตูแผ่นหลังของพวกคุณเนี่ยปวดร้าวไปหมดเลยเพราะว่าคุณนอนลงกับพื้นปูนนะฮะ โอเคครับ ผมอยากให้ทั้งคู่แนะนำตัวละครหน่อยครับ
ผม วัดแรงเจอร์ ดุดันไม่เกรงใจ
<laughs> กูว่าแล้ว
รออยู่เลย
มันไม่จริงๆไม่ได้ล้อเขาแต่คิดว่าเราเป็นคนแรงเยอะ
อ่า โอเค
แต่ว่าโดยภาษามันไม่มีแรงเยอะแรงเยอะมามันเลยเป็นแรงเยอะ
อ่า
ตัวใหญ่แรงเยอะนะครับอายุ40ปี
อืม
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เนี่ยผมเป็นนักพนันชอบไปพนันตามบ่อน วันที่ซอมบี้จะมาบุกอ่ะ
อืม
ผมอยู่ในสนามมวยเหมือนสนามมวยใต้ดินนั่นคือเงินก้อนสุดท้ายของผมแล้วก็เลยทุ่มหมดตัวเลยกะว่าเนี้ยกูได้เงินแน่
อืม
สรุปคือ เสียหมดตัว
อื
พอเสียหมดตัวปุ๊บแล้วก็อยู่ดีก็มีเหตุการณ์อะไรไม่รู้วุ่นวายมากมายคนโดนอะไรกัดไม่รู้ก็เลยหนีออกมา
ม ครับ
ครับพร้อมกับมีดสปาร์ต้าหนึ่งอัน
โอเคได้
ผมชื่อ ตรงโทนี่ครับ
อืม
ฟาส E 20
อะไรวะ
ความไว
อ๋อ
อ๋อ
กำลังจะถามเลยชื่อคนหรือแก๊สโซฮอล์
อาชีพผมนะฮะเป็นนักกีฬาใต้ดินครับ
อ่า
อันนี้คือคนนั้นเลยนะที่ผมแทงอ่ะ
ใช่
อ๋อพนันเออคิดว่าชนะแน่
ที่เขา คิดว่าชนะแน่
ไม่แทงนี่
<laughs> เอ้า
ด้วยความที่เราโตมากับแบบชุมชนใต้ดินจะ มีความแข็งแกร่งนิดนึงด้านพละกำลังด้านการเอาตัวรอดอะไรเงี้ยแต่จะไม่ค่อยฉลาด
อืม อืม
ไม่ค่อยฉลาดสมองได้รับความกระทบกระเทือนเยอะ
อ๋อ
<laughs> ด้วย รู้สึกว่าโตมากับการใช้กำลังโดยเสมอแล้วก็เป็น
อืม อืม อืม
LGBT ฮะ
อ่า
ชอบฮะชอบ ไอ้พวก40
อ๋อเล็งกูอยู่เหรอ เล็งกูอยู่
อันนี้
Daddy ที่ไม่ได้แปลว่าพ่อ
ใช่ แล้วก็
แหมแล้วเข้าทานด้วยหนีมาด้วยกันซะด้วย
ใช่ใช่
รอด้วยกันมาหลายคืน
ความในความใน
ปวดหลังคืออะไรนะ
พื้นแข็งแข็ง
อ๋อโอเคพื้นแข็งโอเค
แข็ง
โอเคถามดูเฉย
โอเคครับพวกคุณก็ตื่นเช้ามาครับสิ่งแรกที่คุณรู้สึกเลยคือท้องของคุณมันร้องครับเพราะคุณรู้สึกว่าคุณอดมื้อกินมื้อมานานแล้วครับซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้เนี่ยมันก็ร้างมา10 กว่าปีแล้วอะอาหารมันก็ถูกปล้นไปหมดแล้วมันเป็นที่แรกที่คนจะไปเนาะและคุณก็เหมือนได้ยินเสียงจากข้างหลังห้างครับมันมีคนเปิดประตูเข้ามา
อืม ไม่มีของกิน อืม
เฮียไม่รู้ใครเปิดประตูเข้ามา
ดูไม่ค่อยแข็งแกร่งนะ
เฮีย
อ๋อเวลาอยู่
L L L L
เอ้ย
กับเขา
ต้องแอปหน่อย
ตาเล็กตาเล็ก
จะดูไม่ค่อยแข็งแกร่งอ๋อ
เออ
ตาเล็กตาเล็ก
เต็งอ่ะ
เดี๋ยวไปดูเอง
เต็งดูหน่อย
โอเคฮะ อย่าลืมนะครับว่าจริงๆแล้วทุกอย่างมันอันตราย
ใช่มันอันตราย
มันมีการปล้น
ลืมไป
<laughs> มันมีการ
เราไปชะโงกดูก่อนไหม
เตรียมอาวุธให้พร้อม แล้วก็เดี๋ยวไปด้วยกันดีกว่า
ได้
โอเคครับ
โอเคครับ
พวกคุณจะไปทั้งคู่เลยไหมฮะ
ไปทั้งคู่ครับ
ไปนะ
ใครจะเป็นคนโผล่ไปมองครับ
เดี๋ยวผมจะนำเอง
เฮ้ย
โอเคฮะ
มา
คนตัวใหญ่เดี๋ยวมันจะเห็น
อ่า อ่า
อืม
ผมตัวเล็กกว่า
เออ
โอเค
ผมไปชะเง้อปุ๊บแล้วเดี๋ยวด้วยความไวของผมเดี๋ยวผมวิ่งกับหลบได้ทัน
อ๋อโอเค
โอเคฮะ ทอย20ให้ผมหน่อยฮะ
อึบ
เท่าไหร่บอกด้วย
สี่
สี่
ไอตอน
คุณโผล่ไปมองครับคุณรู้สึกว่ามันยังมีส่วนที่มืดอยู่แต่ว่าคุณมองเห็นว่ามันมีล้อเคลื่อนเข้ามาผ่านประตูครับ
เฮ้ย
พอมันโผล่มามากขึ้นเรื่อยๆคุณเห็นว่ามันเป็นเหมือนกับวีลแชร์ฮะ
อุ้ย
โอเคและในนั้นก็มีเด็กคนหนึ่งนั่งอยู่ครับ
อ๋อเด็ก้
โอ เด็กโหพี่เด็ก
โอเค แล้วเด็กคนนั้นก็เหมือนกับ
แดกเลยไหม
เฮ้ย เด็กคนนั้นก็หันไปพูดกับคนที่น่าจะเข็นเขาอยู่ครับ ผมว่าที่นี่แหละมีแน่นอนเลยครับ มันน่าจะอยู่แถวๆนี้แถวๆนี้นะครับช่วยกันหาหน่อย แล้วคุณก็เห็นครับว่าพอเด็กเขาโผล่พ้นประตูมาเนี่ยก็มีเหมือนเด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่งเหมือนกันแต่ดูวัยโตกว่านะครับเขากำลังเข็นเด็กผู้ชายคนนี้อยู่
ฉันคือเด็กผู้หญิงที่เข็นไอ้เจ้าจอร์จี้มานั่นแหละที่มีวีลแชร์
โอเค
วิโอเลตเนี่ยตอนนี้อายุ20จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเด็กกำพร้าแต่ว่าถูกคนรวยเนี่ยรับไปเลี้ยงลักษณะนิสัยก็คือเป็นเด็กที่อยากรู้อยากเห็นชอบอ่านหนังสือแล้วก็เป็นเด็กช่างพูด
โอเค
อืม
แล้วก็มีความฝันด้วยความที่แบบตอนเด็กๆอะอยู่แต่ในสถานเลี้ยงเด็กใช่ไหม
อืม
ก็จะแบบจินตนาการว่าฉันจะได้ผจญภัยนู่นนี่นั่นคือ
โอเค
อืม
อันนี้ก็ได้บังเอิญไปเจอกับน้องจอร์จี้ก็เลยเป็นที่มาว่าได้มาด้วยกัน
ครับ มา พวกคุณสองคนจะทำอะไรดีครับคุณเห็นว่ามีสองคนเข้ามาในที่ที่คุณนอน
ประเมินโดยสายตาโดยความฉลาดของผมเนี่ยเขาไม่เป็นซอมบี้แน่แต่เขาอาจจะเป็นนางนกต่อมาหลอกเราหรือจะมาฆ่าเราหรือมาปล้นของของเราก็ได้ไม่ไว้ใจครับ
อืม
โอเคได้ครับพี่วัดทอยดี10หน่อยครับ10โอเคครับ
อืม
คุณเห็นครับว่าเด็กคนนี้เขากำเหมือนจับอกของตัวเองไว้ฮะ
นั่นไง นั่นไงหมายถึงอกเขา
ไม่ผู้ชายครับเด็กผู้ชายจอร์จี้
ไม่ผู้ชายผู้ชาย
อ๋อ
มันจะนั่งท่านี้เลยเหรอ
กูเขียนให้มึงแล้วมึงยังจะเอาประโยชน์จากกูอีกนะ
โอ้ไร้กาได้เด็กนี่
โอ้
จะเหมือนเขาเจ็บเหรออะไรสักอย่าง
เหมือนประมาณนั้นครับผม
เฮ้ยไม่แน่เขาอาจจะ
ซ่อนอะไรไว้
ซ่อนปืนหรืออะไรไว้ใน
เฮ้ยไอ้นี่มันร้ายไอ้เด็กคนนี้
แล้วเด็กก็โดนเข็นไปเรื่อยครับพี่โอปอ คุณเข็นน้องจอร์จเนี่ยไปตามเชลฟ์เรื่อยๆแล้วน้องจอร์จก็พูดว่าเฮ้ยนี่ไงครับพี่นี่ไงพี่ไวโอเลตนี่ไงครับแผนที่
อืม
ที่เหลือก็ขอแค่มีแบตเตอรี่เราก็จะได้ไปที่นั่นกันแล้วล่ะครับ
เฮ้ย หรือว่า
โอเค
มันมียานผ่านนะครับพี่ มันเลยต้องการแผนที่
มี มันมีรถเข็นอยู่
โอ้จะถึง
ไม่ใช่พี่ พี่แย่งผมเข็นเนาะ
ก็ประหยัดแรงเดินเราแต่การมีแผนที่นี่ก็ช่วยเราได้เยอะแล้วนะ
เราไปรวมกลุ่มกับมันไหม
อย่าเพิ่งรวม เราแอบดูก่อนให้มันทำทุกอย่างไป
สะกดรอยตาม
และเราตามมัน
โอเค
พี่มีฉลาดมากมีสมอง
คุยกันดังเหลือเกินกูดูหน่อยนะกูได้ยินป่ะ15 พี่วิโอเลตพี่วิโอเลต
ได้ยินไหมเนี่ยคุยขนาดเนี้ย หืม
ผมว่ามีคนอยู่ในนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเสียงตรงนั้นนะพี่วิโอเลต
พี่ว่าตรงนี้นะ
โอเคครับพวกคุณหันมาเจอกันครับผม
รู้สึกไม่ไว้ใจเพราะเราเป็นผู้หญิงแล้วก็มาพร้อมกับเด็กด้วย
โอเค พวกพี่เป็นโจรหรือเปล่า
ผมเป็นเกย์ครับ
ช็อตเนี้ยเดี๋ยวขอจดไว้หน่อยนะ
เอ
แม่งเจ๋งดีว่ะ
โอ้อะเขาทำไว้ระดับนี้นะสองคนนี้ระวังนะ
น้อง
แม่งแล้วออกหลังด้วยไอ้เหี้ย
น้องพี่ ขอโทษนะพี่ไม่ไว้ใจน้องไม่ได้จริง
หนูหรือเปล่าคะที่ต้องไม่ไว้ใจพี่หนูมากับเด็กหนูเป็นผู้หญิงด้วยพี่เป็นผู้ชายสองคนตัวใหญ่
ๆน้องมาใคร
ขอโทษนะครับผมแค่จะมาหาแผนที่แล้วก็แบตเตอรี่แล้วผมก็จะไปแล้วครับ
คุณจะไปไหน
ผมจะไปที่ฟาร์มแห่งหนึ่งอะครับ
คุณมีแบตเตอรี่แปลว่าคุณมีรถเหรอ
มีแค่รถเข็น
<laughs> แล้วคุณเอาแบตเตอรี่ไปทำอะไร
จอร์จี้ฉันว่าเธอไม่ควรไปบอกเขานะว่าเราต้องการอะไร
ไม่เป็นไรหรอกครับพี่เขาอาจจะช่วยเราก็ได้ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับคือผมเนี่ยไปซ่อมวิทยุอันหนึ่งมาแล้วผมก็ได้ยินเสียงจากคลื่นคลื่นหนึ่งครับเขาบอกว่ามันมีฟาร์มแห่งหนึ่งที่มีเป็นสถานที่ปลอดภัย
เฮ้ย
มีอาหาร
อ๋อ
เฮ้ย
มีไฟฟ้าใช้
เฮ้ย
มันอยู่ไม่ไกลจากที่นี่มากอะครับถ้าพวกพี่อยากจะไปด้วยเราไปด้วยกันได้นะครับ
พวกคุณไม่ได้ติดเชื้อใช่ไหม
เปล่าครับเปล่าครับ
ขอเช็คหน่อยดิ อืมอืม
เราบอกข้อมูลขนาดนี้แล้วยังจะเอามีดมาจี้เราอีกเหรอ
เอาไงพี่
วางลงนะครับพวกผมไม่มีอาวุธ
อืมอืมอืม
เฮ้ยอย่าเพิ่งไว้ใจอะไรง่ายๆ
อ่ะเอาหยิบหน่อย
มันอาจจะเป็น เอางี้น้องพี่จะช่วยน้องเท่าที่พี่พอจะช่วยได้แต่พี่ยังไม่ไว้ใจใครทั้งสิ้น
อืม
ได้ครับงั้นช่วยกันหาแบตเตอรี่ที่เข้ากับวิทยุสื่อสารอันนี้หน่อยได้ไหมครับ
ดีมาก
ฉันมีข้อเสนอ
อ้าว
มาแลกถ้าเธอจะไปกับเรา
มึงนี่มึงกล้าแลกอะไรกูอีกเหรอ
ก็อุตส่าห์บอกข้อมูลแล้วแล้วเราบอกว่าจะไปด้วยกัน
แล้วไง
หนึ่งในสองคนของพวกเธอต้องคอยเข็นจอจี้ให้ฉัน
พี่ละกัน
อ่ะกูว่าแล้ว ได้
พี่ตัวใหญ่ไงเออ
ใช่ได้เออ่ะ
ทุกคนทอยดี20ครับช่วยกันหาแบตเตอรี่9ฮะ
เท่าไหร่
ถอย
6ครับ
หก
หก
6มีโอปอลเท่าไหร่ครับ6 เหมือนกัน
หก
เอ้ย
15 โอเคครับ
โอ้ 15
คุณวัดครับคุณเป็นคนเจอแบตเตอรี่ครับผม
เฮ้ยเจอแบตเตอรี่แล้วอันนี้ใช่ไหม
เฮ้ยพี่เก่งมากเลยครับ
จอจี้ใช่ไหม
ดูว่ามันยังใช้ได้หรือเปล่า
โอเคครับขอดูหน่อยนะครับเด็กจอจี้ก็หยิบมาเด็กจอจี้นี่คุณดูรู้เลยว่าเขาเป็นเด็กเนิร์ดมากเขาใส่แว่นแล้วเขาก็น่าจะเก่งเรื่อง gadget พวกนี้นะครับเขาก็รีบจับใส่
อ๋อ
ปึ๊กแล้วเขาก็เริ่มปรับหาสัญญาณครับผม แต่ระหว่างที่กำลังมองหาสัญญาณอยู่ฮะคุณได้ยินเสียงจากข้างหน้าครับ
พี่ เหมือนมีอะไรอยู่ข้างหน้าอีกแล้วอะ
ชักมีดรอ
โอเคครับจอร์จี้ปิดวิทยุครับเหมือนจะมีใครมาฮะ
ทุกคนเงียบๆก่อนนะ
โอเคครับ
หมอบลงต่ำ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 มองต่ำต่ำมองต่ำต่ำ
พวกคุณทั้ง โอเค <laughs> โอเคครับพวกคุณทั้งคู่ทอยดี20ครับ
13ครับ
4ครับ
โอเคฮะพวกคุณก้มแล้วมองผ่านทาง shelf วางอาหารวางของเรื่อยๆฮะคุณก็เห็นว่ามีผู้ชายสองคนครับเปิดประตูเข้ามาในซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้ฮะ คุณเห็นว่ามันมีผู้ชายคนนึงแต่งตัวเหมือนกับเป็นยากุซ่าครับ
โอ้โห
ชัดเลย
เขามีอาวุธข้างตัวครับส่วนผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยแปลกมากเลยครับคุณเห็นว่ามันมีสัตว์อยู่ตัวหนึ่งอยู่ข้างตัวเขามันเป็นเหมือนกับนกบางอย่างครับคุณมันมืดคุณมองไม่เห็นว่ามันคือนกอะไรครับผม
ฉันว่าถ้าสมมติว่าจะต้องมีใครสักคนออกไปอ่ะฉันขออาสาไปเองเพราะว่าถ้าเห็นเป็นผู้หญิงอ่ะ เรื่องมันน่าจะไม่รุนแรง
อืม
คุณใช้เสน่ห์ยั่วยวนเหรอใช่ไหม
ออกไปเฉยๆนั่นแหละ ฉันไม่แบบไม่เหมือนเธอนะชอบยั่วยวน
โอเคครับพวกคุณสองคนผมอยากให้แนะนำตัวละครหน่อยฮะ
เอาเลย
ผมนะครับเป็นชายหนุ่มอายุประมาณ 26นะสูง 175นะครับท่าทางจะขึงขังแต่ว่า ดูแบบเหมือนจะเป็นคนใจร้อนแต่ไม่ค่อยพูดอะไรมากเท่าไหร่ นะครับผมสายตาจะแบบจดจ่อกับอะไรบางอย่างที่แน่วแน่เหมือนกำลังหาบางอย่างอยู่นี่คือลักษณะที่เขาเห็น
โอเคโอเค
ผมเป็น คนไทยครับชื่อโจจอมเทียนมาจากไหนก็ไม่ต้องเล่าเนาะ ผมไม่ใช่หาดแหวนแล้วก็ <laughs> ผมเป็นคนฝึกสัตว์สำหรับถ่ายหนังฮะมาที่นี่ก็คือเอานกที่คุณเห็นเป็นเงาเงาเนี่ยจะมาเข้าฉากลักษณะภายนอกก็คือดูคล่องแคล่วว่องไวครับแต่จะเห็นว่ามือซ้ายของผมเนี่ยใส่ถุงมือไว้ตลอดเวลาถ้าเอาแค่ภายนอกที่พวกคุณเห็นก็จะเป็นอะไรประมาณนี้
โอเคครับ
แล้วนกนี่นกอะไรเราเห็นอะไรไหม
ทางนี้20ก็ได้ครับ
อยากรู้ว่านกอะไร
เออนกกระจิบเปล่าอี14รู้
โอเค14
ต้องเล่าใช่ไหม
คุณมองเห็น
โอเคก็คือเป็นเหยี่ยวครับ เป็นเหยี่ยวตัวหนึ่งถูก train มา
โอเคครับพวกเรา4คนทอยดี20ครับ ว่าเราจะซ่อนจากเขาได้ไหม
6ไม่น่าได้
16
ผมจะออกไปเอง
19
16โอเคได้ครับ
ที่กูทอยดีทุกอันเลยวะ
คุณวิโอเลตครับคุณเหมือนจะพยายามถอยครับแล้วคุณเหมือนไปเหยียบกับอะไรบางอย่างครับมันดังแกร็บ
เฮ้ยเฮ้ย
ปุ้มปุ้ย คือชื่อเหยี่ยว
คุณเรียกว่าคนเหี้ยอะไรอุทานปุ้มปุ้ย
กูนึกว่าอ๋อแม่งเจอปลา
เจอกระป๋อง
ผมเรียกเหยี่ยวผมเรียกเหยี่ยว ปุ้มปุ้ย
ฟีดตอนนี้ฟีดอยู่
ผมเรียกเหยี่ยวบินเข้าไปสังเกตอาการหน่อย
โอเคครับ
ว่าเป็นยังไง
คุณเห็นเหยี่ยวบินครับปุ๊บ ข้ามหัวพวกคุณไปครับแสดงความตกใจมากเลยแล้วน้องจอนี่ก็เสียงดังเฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นๆทุกคน ปามีดใส่แม่งไหม
เฮ้ยหยุด วางอาวุธลง ทุกคนเลย
ผมว่าสปาร์ต้าแล้วครับ
โอเคครับ
ดีมาก
ผมก็เดินไปเตะสปาร์ต้าออก
โอ้ย
พิงสปาร์ต้ากระเด็นไปไกล
อยู่นิ่งนะอยู่นิ่งนะ
ไอ้น้อง
ผมเดินไปเก็บสปาร์ต้ามา
โอเคครับ
ไอ้น้อง คิดดีๆนะ เราอ่ะไม่มีทางสู้ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรเราเลย
ระหว่างที่พวกคุณกำลังเถียงกันครับ อยู่ๆวิทยุของน้องจอยก็ดังขึ้นครับ และมันเป็นเสียงที่ขาดขาดหายๆครับ
เฮ้ยทุกคน
พอคุณพยายามฟังเนี่ยมันเป็นเสียงที่บอกว่าสถานที่แห่งหนึ่งเป็นสถานที่ที่ปลอดภัย มีไฟฟ้าใช้ มีรั้วไฟฟ้า มีน้ำให้อาบ มีอาหารให้กินนะครับอยู่ไม่ไกลจากเมืองจอร์เจีย นี่แหละครับที่ผมบอกพวกพี่ แล้วเด็กก็เหมือนพยายามตัดสินใจแป๊บนึงครับ แล้วก็ชวนพวกคุณสองคน พวกพี่ทั้งสองคน
ไม่ต้องเข้าใจ จะไปที่นั่นใช่ไหม
ใช่ครับ ผมจะไปที่นั่น
ชวนพวกเราใช่ไหม
ใช่ครับ
มีอะไรมาแลกบ้าง
เออก็ไปด้วยกันก็เท่ากับเราให้แล้วไหมก็เราให้ข้อมูลว่าที่นั่นมันปลอดภัย
เอาวิทยุมาดิ
ตรงนี้มี2ไม้เดี๋ยวมีอยู่3ปาก
อืม
4 5 6 7ถ้าหายไป4แล้วก็ประหยัดขึ้น
อืม
อืม
เขายื่นให้ครับแต่ว่านั่งรถเข็นอยู่
ได้
วิทยุ
คุณก็เห็นวิทยุบอกถึงพิกัดครับผมบอกถึงเส้นทางแลนด์มาร์คต่างๆ ที่จะเดินทางไปถึงที่ฟาร์มนั้นได้ครับผม
แล้วอย่างนี้เราก็ไปกันเองได้ดิ
เฮ้ยคุณโจจดแม่งไว้ก่อนเลย
จด
เฮ้ยคุณแต่มีคนเยอะมันก็ช่วยคุณปลอดภัยกว่าเปล่า ผมเป็นนักกีฬานะผมช่วยคุณได้ ในการต่อสู้กับพวกข้างนอกอ่ะปืนเดี๋ยวมันก็หมด
เอาจริงมีแบบกำแพงมนุษย์ก็ดีเหมือนกันนะ
ผมว่ามีคนเยอะๆมันก็น่าจะช่วยคุณได้มากกว่านะ
ไอ้หนูว่าของเองขึ้นไปก่อน
เขาก็รับมาครับ
ฉันขอบอกก่อนเลยนะว่าถ้าทุกคนไม่มีจอร์จี้ทุกคนก็จะไปไหนไม่ได้ฉันก็บอกแค่นี้แหละ
แค่ชื่อก็ไว้ใจไม่ได้แล้ว
อืม
จอจี้
จอ
ไม่ใช่จอร์จี้ รู้จริงๆไม่ใช่จอร์จี้
แล้วท่านใดนั้นคุณก็ได้ยินเสียง เหมือนเป็นเสียงที่เชลฟ์เนี่ยมันถูกชนครับผมจากข้างหลัง
ผมหันไปดูครับ
นี่ยังมีใครมาอีกหรือเปล่าเนี่ย
ผมหันไปเอาสปาร์ตาชี้เอามาจาก
คุณพาใครมาด้วยปะเนี่ย
เศษหินอะไรไหม
เสียงมันดูไม่ใช่
คุณเห็นมีซอมบี้ตัวหนึ่งโผล่มาครับร่างผู้ชายแล้วมันวิ่งเข้าหาพวกคุณทันทีครับเริ่ม combat ครับพวกคุณจะทำไงกันดีครับ
ใช่ไอ้สองคนนี้มันตายอ่ะเราก็อาจจะมีปัญหา ผมขอเข้าไปช่วย
พูดเลยนะครับว่าเกมนี้ กัดก็คือติดฮะ
ได้ ออก เรียบร้อย
กัดครับผม คุณโดนกัดเข้าที่แขนครับ